สวัสดีจ้า ใส่เสื้อตัวเก่าพี่น้อง เพราะว่าใส่แป๊บเดียวเมื่อวานนี่ ไปฮอดที่ทำงานก็ถอดออก มาเด้อกินข้าว เนื้อทอด ตำบักถั่วเนี่ยจ้ะ เป็นกับผักดอง มาเด้อค่ะ มาเด้อกินข้าวเด้อค่ะ กินข้าวเด้อ มาเด้อ หอม ข้าว5 บาท <laughs> ง่วง ยังง่วงอยู่เด้อพี่น้อง แซ่บ ผักดอง แซ่บๆ ตำบักถั่ว เนื้อย่าง เนื้อทอด ง่วงนอน เป็นคือเฮานอนบ่อิ่มพี่น้อง นอนบ่พอ มันยมอยู่ ไปนอนต่อก็คือสินอนบ่ทันดอก ไปเฮ็ดงาน ยุคสมัยนี้ ยุคสมัยผู้หญิงเนาะพี่น้อง อันนี้คือความคิดส่วนตัวที่ผู้หญิงเขาเป็นน่ะ ก็เพราะผู้ชายสอนให้เขาเรียนรู้เอง เป็นเพราะผู้ชายจ้ะ อันนี้คือความคิดส่วนตัว ทำไมผู้หญิงถึงเก่งขึ้น ประมาณนี้ล่ะ แม่นบ่ ทำไมผู้หญิงถึงกล้าทำในสิ่งที่มันไม่น่าจะเป็นผู้หญิง อีหยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง แต่หารู้ไหม ที่ผู้หญิงทำอ่ะ เพราะผู้หญิงเขาได้เรียนรู้นะคะ เขาเรียนรู้ไวมากนะ จะบอกให้ บ่ได้ว่าไผ โลกทัศน์มันกว้างขึ้นเนาะ ไม่ได้ว่าใคร และไม่ได้เข้าข้างใคร ความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆ รู้ว่ามันไม่ค่อยดี แต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ย ผู้หญิงเขาปีกกล้าขาแข็งขึ้นมา เขาทำได้อะ โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้ชายก็มีจ้ะ จะบอกนะ ไปก่อนเด้อ พ้อกันใหม่